น้าตาท่านนะครับ ถ้าเป็นทองคำเนี่ยหน้าท่านเนี่ยเขาจะใหญ่ลักษณะแบบนี้นะ เส้นคอเขาจะชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ เส้นคอเห็นไหมเส้นคอเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นร่องนูนๆนะครับร่องนูน นี้ผมเอารูปหล่อหลวงพ่อโสธรพิมพ์กรมตำรวจเนื้อทองคำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็จะมีด้วยกัน4แบบนะแบบที่1นะครับก็จะเป็นรูปหล่อพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ขัดเงาเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักแสนปลายถึง 200,000 ต้นนะครับผมแบบที่2นะครับก็จะเป็นพิมพ์พ่นทรายพิมพ์ใหญ่นะครับผมมูลค่าตลาดราคาหลักแสนกลางถึง 200,000 นะครับผมแบบที่3นะครับก็จะเป็นเนื้อทองคำพิมพ์เล็กนะครับผมพิมพ์ขัดเงานะมูลค่าตลาดราคาหลักแสนถึงแสนต้นนะครับผมแบบที่4นะครับผมก็จะเป็นพิมพ์รูปหล่อพ่นทรายนะครับผมมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมราคาเนื้อต่างๆกับ Line แอดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวองค์พระนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม จุดสังเกตหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อทองคำเนี่ยวันนี้ผมเอามาให้4องค์นะครับ2องค์แรกเนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับผมเนี่ย2องค์นี้นะครับ2องค์นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแบบขัดเงานะกับพ่นทรายนะครับ2องค์ทางด้านขวานะอาจจะเป็นขัดเงาแล้วก็พ่นทรายนะครับราคาเนี่ยนะครับผมเบื้องต้นนะครับขัดเงาเนี่ยจะแพงกว่าพ่นทรายนะพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าเป็นขัดเงานะมูลค่าเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 200,000 บวกลบนะครับถ้าเป็นพ่นทรายเนี่ยอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 นะครับผมถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับก็อยู่ประมาณถ้าขัดเงานะอยู่ประมาณแสนถึง 150,000 นะครับถ้าเป็นพิมพ์พ่นทรายนะครับพิมพ์เล็กนะอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นราคาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ส่องกันทีละองค์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับขัดเงานะนี่พิมพ์ใหญ่ขัดเงานะครับผมเนี่ยหน้าเขานะครับต้องจดจำให้แม่นนะ ลักษณะใบหน้านะครับนี่ต้องจดจำให้แม่นนะครับ นี่ ตัวองค์พระนะครับเห็นไหมตรงหน้าอกเนี่ยจะเป็นขัดเงานะครับลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับ ลักษณะนะครับผมเนี่ยมีแบบนี้นะผมรับเช่านะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเขาจะขัดเงาลักษณะแบบนี้ด้านข้างนี่ไล่ไปทีละสเต็ปนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตรงเกศท่านเนี่ยจะขัดเงานะครับขัดเงามันๆนะครับเป็นผิวทองคำนะ ลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ขัดเงาลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็คือบริเวณนะตรงฐานท่านนะครับ ด้านหลังนะ ตากรมตำรวจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ ตรงตูดนะครับ ตูดองค์พระนะอาจจะมี number นะครับผมนี่ จะมี number นะครับ ลักษณะแบบนี้นะ แล้วตรงตูดเนี่ยก็จะเป็นทรายลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ขัดเงานะเดี๋ยวไล่ไปทีละองค์นะครับอันนี้ก็คือพิมพ์พ่นทราย พิมพ์พ่นทรายนะครับผมเนี่ยหน้าตาท่านนะครับ ถ้าเป็นทองคำเนี่ยหน้าท่านเนี่ยเขาจะใหญ่ลักษณะแบบนี้นะ เส้นคอเขาจะชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ เส้นคอเห็นไหมเส้นคอเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นร่องนูนๆนะครับร่องนูนๆเนี่ยชัดๆเลยนะครับ3เส้นนะครับผม นี่พ่นทรายนะเห็นไหมถ้าพ่นทรายเนี่ยจะไม่มีขัดเงานะทรายเนี่ยนะครับ พื้นองค์พระนะครับเขาจะเป็นทรายลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือบริเวณฐานนะครับเดี๋ยวเราไล่ด้านข้างนี่ด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างนะ มีแบบนี้นะผมรับเช่านะครับเดี๋ยวผมพลิกอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ลักษณะนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จดจำให้แม่นนะครับผม นี่ครับกรมตำรวจนะ รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับเราดูนะครับไล่จากเกศข้างบนนะถ้าเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยเขาจะขัดมันนะถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะเป็นพ่นทรายลักษณะแบบนี้ ราคานะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยส่วนต่างนะครับ ประมาณ 50,000 บวกลบนะครับผม นี่บริเวณฐานนะครับ ตรงบริเวณตา ตำรวจนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับตรงตูดนะครับ ตรงตูด number นะครับ องค์พระนะ นี่ ตรงตูดนะครับโอ้โหองค์นี้นะครับ เลข5ด้วยนะ อันนี้เลขตัวเดียวนะครับ ถ้าเลขตัวเดียวเนี่ยมูลค่านะครับ double แพงนะ คูณ2นะครับ คูณ2ถึงคูณ3นะครับผม นี่ ตูดนะครับ ตูดองค์พระนะครับ ก็จะเป็นพ่นทรายลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พ่นทรายนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ องค์ที่3นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ขัดเงานะครับ ก็มีมูลค่าแพงนะครับ100,000 ถึง 150,000นะ ผมรับเช่านะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะ นี่ เนี่ยครับ เห็นไหมหน้าท่านเนี่ยจะเล็กกว่าเรียวกว่านะครับ น้ำหนักเนี่ยก็จะเบากว่าด้วยนะเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ที่หลังนะครับ นี่ หน้าท่านนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะแบบนี้แล้วดูนะครับบริเวณนะ ตรงคอท่านเห็นไหม ตรงคอท่านเนี่ยนะครับ เส้นขีด3ขีดเนี่ยจะชัดแบบนี้เลยนะ แล้วตรงหน้าอกนะ ตรงหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นรอยขัดมันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวผมเลื่อนมาตรงฐาน ตรงฐานนะครับ นี่บริเวณฐานนะครับผมเห็นไหมฐานเนี่ยก็จะขัดมันนะครับ ลักษณะเนี่ยพื้นนะครับพื้นฐานเนี่ยด้านข้างเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นลักษณะทรายๆนะครับพ่นทรายนะ นะครับผมแต่ไม่ได้เป็นพ่นทรายแบบหยาบนะถ้าหยาบเนี่ยเราจะเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพลิกนะครับด้านหลังตาตำรวจเห็นไหมจะขัดมันลักษณะแบบนี้เราผมเลื่อนนะครับขึ้นไปนะครับข้างบน ตรงกลางนะครับเห็นไหมจะขัดมันนะครับบริเวณตรงนี้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตามดพื้นเนี่ยด้านข้างจะเป็นตามดลักษณะแบบนี้นะแล้วด้านบนเนี่ยเห็นไหมเม็ดผสมนะครับก็จะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะแล้วด้านบนเนี่ยด้านเกตนะครับก็จะขัดมันลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวไล่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับผม อาจจะเป็นข้างนะครับไม่มีรอยประกบนะครับเรียบๆอย่างนี้นะครับผม นี่เป็นงานเขาเรียกว่างานจิวเวลรี่นะครับงานจิวเวลรี่นะงานลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับอีกข้างหนึ่ง ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้เป็นงานด่วนนะครับเพิ่งเช่ามานะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนำส่งลูกค้าละ4องค์นี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือบริเวณด้านข้างนะเดี๋ยวพาไปดูอีกองค์นึงนะครับเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนบริเวณตูดนะครับ ตูดองค์พระเห็นไหม number นะครับ number ตูดองค์พระเนี่ยจะต้องตอกนะครับอาจจะต้องเป็นรอยตอกลักษณะแบบนี้นะเลข number นะครับผมประจำองค์พระเนี่ยจะเป็นตัวตอกนะแต่คำว่าประวัติศาสตร์กรมตำรวจเนี่ยนะครับจะเป็นในแม่พิมพ์นะครับโลหะอยู่ในแม่พิมพ์นะแล้ว number เนี่ยมาตอกที่หลังนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะตูดเนี่ยก็จะเป็นลึกๆลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับองค์พิมพ์เล็กองค์พ่นทรายนะครับผม ลักษณะใบหน้านะครับที่ผมบอกนะเห็นไหม ถ้าพ่นทรายเนี่ยนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ย นี่เห็นไหมทรายเนี่ยผิวเขาจะหยาบๆเลยนะเขาจะไม่เป็นตามมดนะผิวเขาเนี่ยจะหยาบๆลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณองค์พระเนี่ยก็จะไม่มีขัดมันนะ เนี่ยครับลักษณะนะ นี่ก็คือบริเวณนะครับ บริเวณฐานท่านนะ ลักษณะฐานนะครับ ฐานเนี่ยนะครับเขาจะเบอร์ลักษณะแบบนี้ นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณด้านข้างนะ บริเวณด้านข้างนะครับผม ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะไม่เห็นรอยประกบนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่บริเวณด้านข้างนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือพิมพ์กรมตำรวจพิมพ์พ่นทรายพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์ที่ถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ถูกที่สุดนะครับ ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับด้านข้างก็จะเป็นข้างลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะไล่นะครับบริเวณเกศด้านบนนะ บริเวณเกศด้านบนนะครับนี่ ก็จะเป็นผิวหยาบๆแบบนี้นะครับผม ลักษณะเนี่ยเป็นความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับมีแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณตรงตูดนะครับ ตูดองค์พระนะครับผมนี่ บริเวณนะครับตรงตูดองค์พระนะครับผมเนี่ยนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะโค้ดนะครับก็จะเป็นรอยตอกนะครับผม พื้นนะครับพื้นเนี่ย พื้นบริเวณนะครับตรงตูดนะครับพื้นเนี่ยก็จะเป็นทรายหยาบๆลักษณะแบบนี้ตื้นๆแบบนี้นะครับแต่ตัวตอกเนี่ยจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะตัวเลขเนี่ยจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับของแท้นะ ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับแบบเร็วๆหน่อยนะ ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับ นี่มี4องค์นะครับราคาเบื้องต้นนะครับองค์นี้จะแพงที่สุดนะครับผม ราคาเบื้องต้นเนี่ยองค์นี้จะแพงที่สุดนะมูลค่านะครับองค์นี้นะตอนนี้นะครับผมอยู่ประมาณ 200,000 นะครับถึง 250,000 นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ราคานะครับอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ราคาพิมพ์เล็กขัดเงานะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณแสนถึง 150,000นะครับผม แล้วก็ราคานะครับ พิมพ์เล็กพ่นทรายนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเบื้องต้นนะครับขึ้นอยู่กับสภาพพระและช่วงเวลาค่านิยมด้วยนะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะอยากให้ถึงแสนซับเร็วๆนะครับถ้าทุกท่านนะครับอยากรู้เรื่องพระนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากรู้พระเรื่องอะไรนะครับถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ